สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ตลาดใหม่นะครับ ตลาดหอมกระเทียมแห่งใหม่ของศรีสะเกษ ตลาดใหม่หอมดีศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินมาชม บรรยากาศนะครับของ ตลาดหอมแดงกันนะครับ พี่น้องครับ เช้านี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับ ตลาดหอมแดงศรีสะเกษเฮา ครับเป็นบรรยากาศของ การขายตลาด หอมกระเทียมหอมแดงของศรีสะเกษเฮานะครับ พี่น้องครับ โทษนะครับเด้อซุมื้อนี่ราคาหอมแดงนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับซุมื้อนี่ โลเท่าไหร่ครับ
ซุมื้อนี้ก็40
40ขึ้นไปบ่ครับนี่หอมใหญ่ๆจังซี่นี่
ครับ
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
45 บาทครับ
45 บาท อันนี้เป็นราคาส่งเลยบ่ครับหรือราคาปลีกทั่วไป
ราคาส่งครับ
ราคาส่งบ่ครับเนี่ย
ครับตัวนี้ก็มีครับ
จัก บ่จักกิโลขึ้นไปครับเดี๋ยวราคาส่ง
ขายเป็นกระสอบยกกระสอบ
อ๋อยกกระสอบเลยบ่อ๋อครับคันถูกกว่านี้หัวมันก็สิน้อยกว่านี้จังซี่บ่ครับ
ครับผม
อ๋อเอาขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับพ่อค้ามาจากทางไหนเนาะครับเนี่ย
อยู่ราศีนี่แหละ
อ๋อพ่อค้าเพิ่นว่าอยู่ราศีเอาขอบคุณครับ เดี๋ยวสิย่างเบิ่ง ตลาดต่อนะครับ พี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของ ตลาดหอมดีศรีสะเกษนะครับ เป็นตลาดแห่งใหม่นะครับ ซึ่ง เช้านี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับผุนโอ้ FC เพิ่นว่าอ๋อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ อ่ะ เป็นบรรยากาศของ ตลาดขายหอมแดงนะครับ พี่น้องครับทั้งหอมทั้งกระเทียมเลยนะครับ พี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ก็ ถือว่าคึกคักนะครับ พี่น้องครับมี พ่อค้าหอมแดงเพิ่นมาขายหลายนะครับ ฟังพุ่นก็มีนะครับ พี่น้องครับแต่ว่า ผมก็สิให้พี่น้องเบิ่ง ฟังนี่แล้วเด้อครับเด้อพี่ทั้งพี่ก็หลายอยู่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็สอบถามราคาคร่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะผู้ใดอยากมากอะ มาตลาดใหม่เด้อครับเด้อตลาดนี่เพิ่นอยู่ ทางออก จากเมืองศรีสะเกษมาท่าเรือก็มาทั้งตลาดเก่านะครับ พี่น้องแต่ว่าเลยตลาดเก่ามานิดนึงอยู่ติดกับเอสแบกนะครับ ติดกับวิทยาลัย เอสแบกจังหวัดศรีสะเกษเฮาทางออกย่างชุ่มหน่อยหรือว่าทางออก บ้านโน่นนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของตลาด หอมแดงนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ